เบิ้งมองใดครับบัด
เดี๋ยว
บ่แม่นกล้องมันอยู่หมองใด
กล้องบอกนี่กล้อง สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยครับ เมื่อนี้ มาหากินพ่อกันครับพระเอก
โอ้ยหลายสายเงาพี่น้อง
รายงานตัวบ่นี่ คือคนหูจักอยู่แล้ว
บ่ฮู้จักดอกมั้ง เพชรน้ำหมากครับเพชรน้ำหมาก ผู้เคยอยู่เมืองตะโดนก็จะฮู้จักอยู่หลบบ่จัก
ครับ เพชรน้ำหมากมาอยู่ใจเกินร้อยปี 6 63 64ได้เนาะแม่นบ่ได้6อยู่2 ปีหมดได้สองฤดูกาล โควิดมาพา กันเลยบ่ได้มาต่อโควิดปุ๊บก็ได้เมียปั๊บเลยเด้
ได้เมื่อ
ได้เมื่อแล้วก็ได้เมียพร้อม
แล้วก็ได้เมีย
ได้ลูกน้อยพร้อม
ได้ลูกน้อย
เดี๋ยวนี้ปักหลักอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่สารคามเนี่ยครับผม
สารคาม
ครับผม หม้อไม้สารคามครับ
ลู กได้จักขวบแล้ว
เดือนกว่าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม ไหนเบิ้งมองไหนครับ
นี่เด้คอมเมนต์อันนี้ 1,100 คนเหรอ
ป้า
1,200 แล้ว
ป้า
พี่น้องจำได้บ่ หลายคนผู้ติดตาม
ได้บ่
มาโดนก็สิจำได้เนาะก็บ่โดนจนเกินไปดอกเว้ย
แม่นครับ
2-3 ปีในระยะนี้ ต่อกำลังสิขึ้นนานไอ้ต่อหวัดดีจ้าว่าสัตว์
สวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้ยก็มีคนชื่อได้อยู่
ดีใจพอสิขึ้นไปบ่ก่อน
ก็ว่าจะขึ้นมาเยอะแล้วครับคันเพิ่นให้ค่าโตเพิ่มขึ้นอีก
<laughs>
จัก2 เท่าก็ว่าจะไปเยอะแล้วครับ ครับหาเดี๋ยวมีผู้อยากเบิ่ง ถ้ามีผู้อยากเบิ่งบ่จะได้นี่คันมีผู้อยากเบิ่งก็จะขึ้นไปเล่นให้เบิ่งอีกนะ คันมีซีรีส์ไปเลยก็ว่าเป็นจะขึ้นเมื่อแล้ว
เศร้าใหม่ๆนี่ขึ้นฮอดบ่ขึ้นฮอดหมู่บ่
ขึ้นฮอดแล้วครับ ขึ้นฮอด
หมู่ซุ่มอยู่น้ำกันบ่แม่นเขาหนีออกเบิดแล้วติ
มีหลายเติบหมดเลยครับ
<laughs>
มีหลายเติบแล้ว
แต่หนุ่มไทยผู้พานนี่ผู้หนึงแม่นบ่หมู่กัน
แม่นแม่นครับ
ไปทางใดผู้เดียวนี่ถามข่าวกันบ่
ว่าแม่นยุศิลปินบ่ครับ ยุศิลปินครับผม
แม่นบ่ เพชรน้ำหมากมื้อนี้มาเจอกัน
หากินพ่อกัน
หากินพ่อกัน อยู่อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญครับ อำนาจเจริญบ่ผู้
<laughs> เจริญเบิ่งเพิ่น
เจริญ
จ้างหมอลำมาจากสารคาม
มีผู้เว้านำบ่ครับ
นี่อยู่เด้ ส่วนหนึ่งเขาก็จะไปเบิ่งซ้อ เอาละเนาะมายืนยันว่าไม่เห็นกันบ่ได้ขึ้นมาดอกเพิ่นมีลูกมีเต้ามีครอบครัวแล้วหรือโอกาสหน้าก็บ่จักคือกัน
ครับ ครับผม ครับผม
ครับ
อนาคตบ่แน่ครับผมครับขอบคุณพี่น้องนะผู้จื้อได้จำได้ก็ได้ฝากติดตามเบิ่งน้ำแน่หากจะเห็นคลิปเห็นหยังก็ได้
ครับ
ขอบคุณพี่น้องเด้อที่จื้อได้ก็ได้
ช่องทางการติดตามเนาะช่องเพชรน้ำหมากครับ
ครับผม